เราจะมีรีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหารรีวิวสวัสดีครับ ท่านสมาชิกทุกท่าน วันนี้ค่ำนี้ก็จะขอ บอกสูตรทำผัดซีอิ๊ว วันนี้จะใช้เนื้อไก่นะสะโพกไก่กับน่อง โอเคนี่ใช้ใช้ประมาณหนึ่งน่อง หนึ่งสะโพก นะ กับหนึ่งน่อง หั่นไก่ให้เป็นชิ้นประมาณใหญ่ประมาณประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะพร้อมไปหมัก โอ้ก่อนอื่นนะก่อนอาหารก็ต้องหั่นต้องล้างด้วยน้ำเกลือกับน้ำส้มสายชูนะ เพื่อล้างแบคทีเรียที่มันอยู่ตามผิวหนังกับ ใส่อยู่ประมาณ สามช้อนโต๊ะก็พอละ นะ รับรองอร่อย อ้อเกือบลืมบอกไปว่า ส่วนน้ำมันหอยนี้ เราจะใช้น้ำมันหอยตราเด็กสมบูรณ์นะ เพราะว่าเขาเข้มข้นดี ใส่ไปเลย สามสี่ช้อนโต๊ะนะ ให้มันรสเข้มข้น อันดับที่สองจะเป็นพริกไทยดำ ผมจะใช้พริกไทยดำไม่ใช้พริกขาวนะ มันจะหอมและไม่ฉุน ก็บดลงไปใส่ที่บดลงไป สามช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบ ผมชอบรสจัด อันดับที่สามก็รสดีนะ ประมาณสัก ประมาณเนี้ยอย่ามากเดี๋ยวผมลวกที่สี่ต่อไปก็จะเป็นใส่ซีอิ๊วขาวนะก็ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะ นะเราใช้ตราเด็กสมบูรณ์ เป็นประจำ นะหยอดลงไป สูตรของสตีฟก็จะดูแล้วเข้มข้นนะ มันก็เข้มข้นจริงแหละแต่ว่า ไม่จัดมากนะ ถือว่ารสจัดแต่ไม่จัดมากรับรองออกมาอร่อยแน่ๆเดี๋ยวขอหมักไอ้ไก่อันนี้ก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปก็จะ บด เกลือทุบ รากผักชีนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า coriander roots หรือว่า in Spanish Spanish ก็จะออกเสียง อ่า cilantro cilantro ก็คือผักชี cilantro roots ก็คือรากผักชีนะ ใส่ลงไปแล้วหมักพร้อมกันทุกสิ่งอย่างหมดแล้วนะแล้วก็ ล้างมือแล้วก็มาขยำ ให้หมักให้เข้าเนื้อนะ หมักไว้ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหรือเวลาก็สองสามชั่วโมงก็ได้นะ สำหรับเนื้อไก่นี่พอหมักเสร็จแล้วก็จับเข้าตู้เย็น ปิด ปิดฝาไว้อย่าให้ตู้เย็นมันเหม็นกลิ่นอาหาร นะ หมักไป ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นผัก เนาะคือยอดผักคะน้า ขั้นตอนนี้เราจะมาหั่นผักคะน้ายอดคะน้านะ ซึ่งเราล้างเรียบร้อยแล้วทุกครั้งที่จะ ทำปรับปรุงผัก ทุกชนิดเราต้องล้างด้วย น้ำส้มสายชูแล้วก็ น้ำเกลือนิดหน่อยนะให้มันแช่ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็แล้วก็ล้างออกให้สะอาดแล้วก็ เอา ห่อด้วยกระดาษ นะไปแช่ตู้เย็นรับรองเก็บได้นานไม่เสียนี่วิธีกับเก็บผักทุกชนิดเลย นะ นี่คือวิธี โอเคเราจะมาหั่นผักกัน เวลาจะหั่นผักคะน้าในมื้อนี้ของการทำผัดซีอิ๊วไก่นะ ผมก็จะหั่นแค่ ครึ่งครึ่งหนึ่ง นะ ไม่ ไม่หั่นมาก เพราะว่าให้มันมีเนื้อมีหนัง นะกินแล้วมันจะเต็มปากเต็มคำ นะ หั่นไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเนี่ยหมดเนี่ย โอเคเมื่อเราหั่นผักยอดคะน้าเรียบร้อยแล้วจะได้ประมาณนี้ ครึ่งครึ่ง นะถ้ามันยาวไปก็ใบก็มาหั่นมันอีกชิ้นเชือกท่อนหนึ่งก็ได้นะ แล้วเราจะทำการ เตรียมตัวจะผัดละ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไง ส่วนเส้น เราจะใช้เส้นหมี่ขาวนะเส้นหมี่ขาวตากิเลนคู่ ซึ่ง ลองซื้อมาใช้ดู ก็รู้สึกว่า เขาทำตามเป็นรูปมาแล้วคือเราไม่ต้องมีเส้นแห้งแล้วไป ลวกน้ำหรือว่าไปแช่น้ำมันนิ่มมาแล้ว เส้นสวยมาก ไม่ขาด นะ ผัดง่าย ตากิเลนคู่อย่าลืม พอเดี๋ยวเราผัดเส้นนะเราจะให้สีมันเป็นสีน้ำตาล เข้มแบบไม่ไม่ไม่ได้เข้มไหมนะเข้ม ให้เป็นเหมือนกับมีเคลือบด้วย สีน้ำตาลอ่อนๆนะ เพื่อที่จะมีสีสัน นะเราก็ใช้ตาภูเขาทองซีอิ๊วดำ ชนิดไม่หวานนะ เราใช้เป็นประจำเลย ขวดเล็กนะแต่ ไม่เบานะ ส่วนผมวันนี้ผมจะ ลองเปลี่ยนสูตรใหม่ก็คือใส่ไข่เข้าไป ทำให้ เนื้อไก่มันนุ่มขึ้นแล้วก็ เด้งขึ้นนะ ใส่ไข่ไก่ไปทั้งทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลย ผสมกับเนื้อไก่เลย ผมว่าคราวนี้อร่อยแน่ โอ้และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะใส่ให้ดูคือ ซอส น้ำมันงาไม่ซอสงา นี่คือน้ำมันงาที่เราจะใช้นะครับเราใช้เป็นประจำเลยเพราะเราเป็นแฟนคลับของน้ำมันงา ยี่ห้อนี้มังกรคู่น้ำมันงาจีนมังกรคู่หาซื้อได้ที่ ตลาด ส่วนมากจะเป็นแมคโครนะ โอเคไม่ได้โฆษณาเขานะแต่ว่าไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ว่าเราเจอที่แมคโคร สี่ห้าครั้งแล้ว ใส่เข้าไป หยอกไปเลยไปเลยไปเลยหนัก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 เออ เออ ผักลงไปเลยให้มันให้มัน กลิ่นยามันออก โอเคผสมไป โอเค
บนหัวมันหนักมากเงยหน้าไม่ขึ้น
ขั้นต่อไปเราก็จะมา ผัดเนื้อไก่ที่เราหมักไว้ ด้วยเนย ยี่ห้อนี้ แบบเค็มนะ เอ็ม พี เอล มาผัดกับเนื้อไก่ ให้เป็นเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวผัดเส้นตาหาก โอเค หยอดน้ำมัน นิดหน่อย เพื่อให้ความหล่อลื่น ตอนนี้ก่อนที่เราเอาเนื้อลงไปผัดแล้วก็ผัดไอ้กระเทียมก่อนเพราะว่าสิ่งที่เราไม่เอาไปไปหมักเพราะว่า มันจะส่งฉุน สิ่งกลิ่นฉุนไปเนาะ แล้วก็ผักทีหลังแล้วก็ตามด้วยเนื้อ เนื้ออะไรก็แล้วแต่เนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อไก่เนื้ออะไรก็แล้วแต่นะน้ำมันเราก็ผสมกับ เนยสดแล้วก็เนยเค็มเนาะแล้วก็น้ำมัน ตำข้าว ทุกอย่าง เพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย ผัดให้ไก่สุกนะครับ ไม่เป็นไร เนื้อมันจะซีดๆหมองๆ เพราะว่าเราผสมไข่ไก่ ทั้งไข่แดงไข่ขาวลงไปมันจะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวสุกก็ดูดีขึ้น ตอนเราเนื้อลงไปเนี่ยรากผักชีไม่ต้องเอาออกนะผัดไปกับเนื้อน่ะมันจะหอมดีนะสีมันจะตาม ตอนนี้มันจะเป็นครีมครีมอย่างนี้แหละสวยดี รับรองอร่อยแน่ ตอนนี้เราก็ผัดเนื้อเสร็จแล้วเนาะก็ตักขึ้นมาพักไว้นะให้มัน รอไว้เอาไว้ผักเส้นเสร็จแล้วเราก็ผัดผสมกันเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลวกผักคะน้ายอดคะน้ากัน นะเอาเติมน้ำลงไปในกระทะไอ้ในในกระทะใช่ เจาะเกลือไปนิดหน่อย พอน้ำเดือดแล้วก็เอายอดคะน้าใส่ ลวก แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงจะได้เงา สังเกตว่าใส่น้ำมันหลายขั้นตอนนะเพราะว่าจะให้ผักมัน มันใส มันสะอาดนะไม่ต้องมากนิดเดียว เห็นไหม น้ำมันจะลอยนิดนึงนิดเดียว ผักเราลวกเสร็จออกมาจะมาสวยและไม่เหี่ยว ไม่ดูแล้วตายตายเนาะ เราต้องการให้ผักมันมีชีวิตชีวาโอเคเมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็เอาก้านคะน้าลงนะเอาก้านลงก่อนนะ เพราะว่ามันสุกยากหน่อยฉะนั้น ใส่ลงไปเลย สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาใบใส่ สังเกตว่าคะน้ามันสุกไหมก็คือให้ดูตรงนี้มันสีใสๆอยู่นะ แล้วก็ตรงกลางมันจะมีคล้ายๆ ใสๆแล้วเนาะ ก็เราเอาใบลง สักพักหนึ่งเพราะใบมันสุกง่ายกว่าเนาะ เอาที่คีบเตรียมไว้ แล้วเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราจะไปลวก ลวกน้ำแข็งนะน้ำแข็งน้ำเย็นเพื่อที่ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นว่า ผักจะได้มีสีสวยใสสะอาด และก็สด ไม่ตายตายเหมือนกับซื้อที่ ร้านอื่นเนาะเราทำเองเราสามารถควบคุมวิธีและเวลาได้ เนาะ เดี๋ยวผักเราจะเขียวเหมือนกับกินผักดิบแต่ว่าไม่ดิบ มันสุกพอดีเห็นไหม เราเอาก้านก่อน แล้วค่อยใบ เอาละ ปิดไฟ เดี๋ยว แล้วก็ใส่น้ำเนาะแล้วก็น้ำแข็งส่วนหนึ่ง เข้าไปเพื่อให้มันเย็นเพื่อเดี๋ยวเรามาเอาผักที่ลวก มาใส่ ตอนนี้ผักเรามาแล้ว อย่างที่บอกว่าเราสามารถควบคุมการผลิตได้ เมื่อเราทำที่บ้านกินเอง เราใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้แต่รับรองออกมาทุกจาน จะ ดูน่ากินสีสวยสด ไม่เชื่อคอยดู น้ำลวกผัก ก็ทิ้งไป เห็นไหมเห็นไหม ผักสุกแล้ว เขียว สด ไม่ตาย มาให้มันแช่นิดนึง มันจะได้สดตลอดเวลา โอเคตอนนี้เราก็จะเริ่มผัดเส้นแล้วนะก็ใส่ เนยลงไปนิดหนึ่งเนยเค็มเหมือนเดิม แล้วก็ น้ำมันรำข้าว นิดหนึ่งเพื่อไม่ให้มันติดกระทะ ใส่เส้น ตามด้วยซีอิ๊วดำแบบไม่หวานนะ ลงไปเพื่อให้มัน ส่ง สีสวย นะเริ่มสีสวยแล้วนะ ถ้าไฟรุนแรงก็เบาลงนิดนึง พยายามดูเส้นว่ามัน ไม่แห้งเกินไปไม่ไม่เปียกเกินไป นะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมจะใส่เครื่องละ ที่เราเตรียมไว้ที่ปลาผักไว้ข้างต้น โอเค ก็ผัดกันนะ ผัดให้เข้าด้วยกัน ตามด้วยคะน้ายอดผัก ส่วนที่ คนกินผักเยอะก็ใส่เยอะคนกินผักน้อยก็ใส่น้อยไม่ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่เยอะทุกอันนะ อีกทางนึงเรียกว่าผัดแห้ง ผัดซีอิ๊วหรือผัดแห้ง เป็นของแต้จิ๋วนะ เป็นของคนจีนแต้จิ๋วเขา บัญญัติมาอย่างนั้น เห็นไหมเห็นผักเราไหม สวยเขียว สดเหมือนกับผักผักดิบแต่ว่ามันสุกแล้วล่ะ โอเคไหมเห็นไหมเริ่มสวยแล้วไหมเป็นเพราะสีเราใส่เข้าไปแล้วก็รสชาติของ เนื้อที่เราหมักไว้ข้างต้น นะ ผมชอบให้มันมี ไหม้กระทะนิดหนึ่ง กลิ่นกระทะนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะดูแล้ว เหมือนมืออาชีพ ไม่ต้องกลัวมันจะไหม้นะครับกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันไหม้เอง เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเริ่ม เริ่มมีมีคราบกระทะแล้วกระทะแล้วนี่ ที่ขี้มันเอามุมเนี้ยที่มันอย่าใช้เตาหลิวสับนะ ใช้มุม ขยี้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 เหมือนยีผมอะ เหมือนผู้หญิงไปทำผมที่ร้านเขายีผมอะเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย โอเคเราเราจะใส่ไข่ ปิดไฟปิดไฟก่อน ขอเติมพลังก่อน สติกเกอร์ ของพวกเรา ใส่ว่า ใส่น้ำมันนิดหน่อย เราจะทอดเอาลงไข่ลง ถ้าเกิดไข่มันเล็กลูกเล็กไปก็ เติมได้ ขยี้ขยี้เหมือนกับทำไข่เจียวอ่ะ แต่พอมันสุกแล้วก็ กบเลย มันจะได้เกาะเกาะกับไอ้เส้นเราเนาะเห็นไหม เกาะบ้างไม่เกาะบ้างโอเคอย่างเงี้ยสวย เกือบได้แล้วเกือบได้ทีแล้ว เกือบได้แล้ว เกือบได้ทีแล้ว เหมือนเดิมตรงมุมตะหลิว ขยี้ขยี้ขยี้อย่าสับ ห้ามสับเด็ดขาด นี่สับไปกลับมาอย่างนี้ อย่าไปจับตรงนี้นะอย่าสับ ขยี้ขยี้ อาหารจะสดพอง สวย เหมือนผู้หญิงทำผมมาจากร้านทำผมใหม่ๆจะดูสวยงามมาก น่ารักน่าดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ผัดแห้งหรือผัดซีอิ๊วเห็นไหมเห็นไหม เกือบละเกือบละเกือบละ ไม่ต้องกระดกนะ ปกติกระดกได้แต่ไม่อยากกระดก โอเคเสร็จละเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นไง บัดนี้ ผัดแห้งหรือผัดซีอิ๊วไก่ของเราได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟ นะ เรากินคู่กับ น้ำพริกเผาก็ได้น้ำพริกเผา นะแซ่บมากอันนี้ ทำเอง แล้วก็ใครชอบพริกป่นก็ใส่พริกป่นใครชอบพริกน้ำส้มก็ใส่พริกส้ม ใครชอบหวานก็ใส่หวานซะ ส่วนรสชาตินี้กลมกล่อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟ มาเรามารีวิวว่ารสชาติเป็นอย่างไร
ผมจะขออนุญาตชิมอยู่เบื้องหลังกล้องนี้นะครับ
ผมจะขออนุญาตชิม ผัดแห้งผัดซีอิ๊วนะแทนทุกคน อยู่เบื้องหลังกล้องนี้นะครับ ก็ ใส่นิดนึงเพราะว่าเราไม่กินเผ็ด คนอื่นเขากินเผ็ด นะ นี่เลย เส้น อืมอร่อยมาก ผักก็นุ่ม ชิมไก่ใช่ นี่คือเนื้อไก่ โอเค delicious อร่อยมากๆ โอเค Journey ภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วเต็มปากเต็มปากเต็มคำอยู่เลย ขอโทษที เอาไปทำกันได้นะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากหรอก ผมทำเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนให้ดูเลย ง่ายๆ นะ เป็นคนชอบรับชอบทำอาหาร จะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารเวสเทิร์นอาหารแขกอาหารอิสลาม อาหารจีน อาหารไทยบอกมาอยากได้เมนูไหน เดี๋ยวทำให้ดู เอาแบบง่ายๆเอาแบบละเอียดละเอียดเลย รับรองทุกคนต้องร้องว้าว ว้าว หรือทางเกาหลีเขาเรียกเขาเรียกชอบพูดว่า ว้าวเวลาเขาเรียกว้าวนะเขาเรียกว้าวโอเค ขอจบแค่นี้ Enjoy see you bye bye ดีดีโอ้ถ้าเกิดดูเข้ามาดูแล้ว ได้โปรดเถิดนะได้โปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Steve Ku Tour หรือว่า You Trip Trip มีตัว S ด้วยนะ ได้โปรดเถอะนะ อยากจะดังกับเขาบ้าง ขอบคุณมากเลย
กดไลค์กดแชร์ และเผยแพร่ให้หน่อยนะ กดติดตามให้หน่อยนะ ขอร้องนะ ได้โปรดนะ แล้วก็ช่องเรานี่ไม่ใช่ช่องแค่พาไปเที่ยวอย่างเดียว เราจะมีรีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหารรีวิวสถานที่ แล้วก็ทำวิธีทำอาหารด้วยนะ สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านทุกท่าน เราจะทำนะ ขอให้อย่าเบื่อเราก่อนนะ ว่าทำไมจับฉ่ายอย่างนี้ แต่ว่าเราต้องการสร้างภาพใหม่ก็คือทำให้คนเขารู้ว่าเราทำได้หลากหลาย และไม่ใช่แค่ไปท่องเที่ยวอย่างเดียว ไม่ใช่รีวิวโรงแรมอย่างเดียวนะ ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะ ติดตามกันนะได้โปรดเถิดนะ please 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 please.